สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาอัปเดตนิดนึงนี่ที่ผมถืออยู่นี่คือการ์ดนะครับกล้อง ZEISS BLUE MARINE ที่ท่านได้จองผ่าน Facebook เนาะหรือทุกช่องทางที่ท่านได้จองมา ผมแจ้งไปแล้วนะครับว่าผมจะใช้การ์ดใบนี้นะครับท่านมีการ์ดแบบนี้ ผมจะจ่ายกล้องให้กับสมาชิกที่มีการ์ดแบบนี้ คือมีการ์ดคุณได้กล้องทีนี้ใครที่จองในออนไลน์ไว้นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้ท่านส่งการ์ดใบนี้นะครับส่งการ์ดใบนี้ มาที่บริษัทผมส่งกลับมาที่บริษัทผมพระเครื่องเมืองไทยนะ ส่งมาที่บริษัทแล้วนะครับท่านแนบที่อยู่ของท่าน มากับการ์ดใบนี้ แล้วผมจะส่งกล้องตัวจริงนะครับ พร้อมการ์ด ที่มีการทำลักษณะว่ารับกล้องแล้วคืนกลับไปให้ด้วยกล้องใบนี้ผมจะทำนะครับก็จะทำคือจะมีการเจาะทำลายส่งคืนกลับไป การ์ดถ้าถูกเจาะแล้วจะไม่สามารถรับกล้องได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเจาะการ์ดเล่นไม่ได้นะท่านนะครับส่ง การ์ดใบนี้มาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับหรือไม่งั้นไปดูในคอมเมนต์นะครับและที่สำคัญคือส่งที่อยู่ให้ชัดเจน ส่งที่อยู่ให้ชัดเจนที่อยู่ของท่านนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ชื่อที่อยู่หรือจะแนบบัตรประชาชนมาด้วยก็ได้เป็นดีเลยมันจะได้ไม่ผิดนะครับส่งมาและผมจะส่งกล้องอันนี้กลับไปให้ท่านนะครับค่าจะส่งผมแจ้งมาแล้วว่าฟรีผมส่งให้ฟรีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราส่งให้กันนะครับก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับตอนนี้กล้องอยู่ที่ผมล็อตแรกแล้วมาแล้วนะครับจะรอล็อต2อยู่ก็จะประมาณปลายเดือนธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรับล็อตแรกก่อนท่านที่ส่งมาก่อนนะครับผมก็จะส่งกลับก่อนแต่ไม่ต้องกลัวนะถ้าส่งมาแล้วยังไม่ได้รับแสดงว่าท่านอยู่ระหว่างการดำเนินการการจัดส่งกลับนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้แจ้งข่าวอัปเดตให้ก่อนนะครับส่งการ์ดพร้อมที่อยู่ของท่านที่จะให้ผมจัดส่งของไป นะครับตามนี้นะครับตามนี้นะ ต้องระวังนะระวังมิจฉาชีพด้วย มาทุกช่องทางเลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะระวังนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับ